สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปวัดหนองหมี่กันนะคะ วัดจันทรารามนะคะ เดี๋ยวไปดูชมหน้าของฝ่ายขายนะคะ ขายบ้านไม่ได้เลย จุดนี้ก็มาทำบุญตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาดอกไม้ แล้วก็จะมีธูปไว้ให้เราตรงนี้ ซึ่งก็เคยมาขอแล้วนะคะ2 รอบได้2 รอบ วันนี้ก็เลยมาขอใหม่ ต้องขอแล้วล่ะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด แล้วหมูก็กรอบมาก หมูทอดอร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปวัดหนองหมี่กันนะคะ วัดจันทรารามนะคะ สายมูต้องไปค่ะ เพราะว่าเราการตลาดเบื้องบนต้องเข้าแล้วนะการตลาดเบื้องบนต้องเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูชมหน้าของฝ่ายขายนะคะ ขายบ้านไม่ได้เลย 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 มา2 เดือนแล้ว ซึ่งการตลาดเบื้องบนต้องเข้าไงคะ เนี่ยมาแล้วค่ะ นี่ข้างหลัง
เดือนเดียวค่ะ เดือนนี้ขายไม่ได้เดือนเดียว
ของก้อยกี่เดือนนะ
เดือนเดียวค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทานอาหารกันที่ร้าน 88 คาเฟ่ค่ะ อยู่ที่ลาดยาวเหมือนกัน อาหารอร่อยไม่เคยไปทานมาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีรีวิว เดี๋ยวพาไปทานกันให้เห็นว่ารสชาติหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ไปกันค่ะ ไป จุดนี้ก็มาทำบุญตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาดอกไม้ แล้วก็จะมีธูปไว้ให้เราตรงนี้ ก็จะเป็นธูปแดงนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีแดง เอาไปคนละชุด ไปกันค่ะ ไปเถอะ ไม่ขอกันไง ตรงนี้นะคะเราก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้เป็นปางประธานพร ประธานทรัพย์หลวงพ่อบอกว่าเป็นปางประธานทรัพย์ ซึ่งก็เคยมาขอแล้วนะคะ2 รอบ ได้2 รอบ วันนี้ก็เลยมาขอใหม่ ต้องขอแล้วล่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้วัดหนองหมีนะ เขาบอกกันว่าไม่เขาแหละ มวยเลยบอกว่า ก็มาขอที่เนี้ยก็ได้ แล้วก็มีน้องอีกคนนะคะ ที่รู้จักอ่ะเขาก็มาขอที่เนี้ยแล้วก็ได้เหมือนกัน แนะนำนะคะ ใครที่แบบ ธุรกิจออนไลน์อะไรเงี้ยนะมาขอได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขากำลังจะสร้างโบสถ์นะคะวัดกำลังจะสร้างโบสถ์ก็มาขอพรมาทำบุญกับหลวงพ่อได้นะคะแล้วก็มีจะสร้างกุฏิใหม่ด้วยนะเห็นหลวงพ่อบอก เคยบอกนานแหละ ก็มาทำกันค่ะมาทำบุญกันค่ะแล้วก็ร่วมทำบุญกันกับทางวัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ขอพรก่อน เพราะว่าการตลาดเบื้องบนต้องเข้าแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาขอพรมาทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเมื่อจะพาทุกคนไปร้านอาหารกันนะคะก็ไม่ไกลจากตรงนี้เนาะไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วที่ 88 คาเฟ่นะคะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนลาดยาววิทยาคมนะคะเข้ามาได้เลยบรรยากาศในร้านก็นั่งชิลแบบนี้เปิดแอร์เย็นๆสบายมากค่ะเดี๋ยวรออาหารกัน
ขอบพระคุณนะครับที่เข้าถึง Signature Radio Custom Soft Power on the Rock Smoothie
รสชาติเปรี้ยว แซ่บ
แซ่บยังไงคะแซ่บยังไงคะพูดเธอกินอะไรไปเมื่อกี้กุ้ง
เนี่ยกุ้ง
อ่ะ กุ้ง งั้นเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันต่อ บีบมะนาวก่อน เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว เราก็จะไม่กินตรงที่บีบมะนาวเอาไม่ใช่ <laughs> เรากินตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นยำหมูทอดก็จะมีบัวไหลบัวนะคะแล้วก็มีหมูทอดแล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าที่นี่เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน อีนะ เปรี้ยวเผ็ดแล้วหมูก็กรอบมากหมูทอดอร่อยมากอ่ะก้อยชิมอันนี้เนี่ย สันดานไม่ดีนะคะทุกคนไม่ทำนะคะแบบนี้เพราะว่าเขามีช้อนกลางเนาะเราต้องตักจากช้อนกลางอันนี้มาใส่นะคะแต่อันนี้ไม่ทำอ่ะบอกรสชาติดิ
ข้าวโพดหวานค่ะจบ โดนด่าแล้วจบ
อันนี้ก็ ต้มอะไรนะลูก ทำหก ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ถามทุกคลิปค่ะไปกับใครก็ถามคนนั้นส่วนอันนี้เป็นกุ้ง กุ้งอะไรนะที่เราสั่งไป นี่นะ ต้องใส่มะนาวแต่ถ้าคนชอบพอดีพอดีอะค่ะ ไม่ต้องใส่เพิ่มนะ แต่พอดีว่ามั่วกิน รสจัด รสจัด อร่อยอร่อยไก่ทอด ชิมเองเนาะ
ใช่ไม่กินไก่
ปกติก็ไม่กินไก่แบบเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะเพราะว่า
ลากไปกินในน้ำลากไปกินในน้ำ
ถูกต้องอันนี้นะคะเป็นปีกไก่ทอดเนาะปีกไก่ทอดเนาะที่เราสั่งน้ำจิ้ม นี่ค่ะ
ไม่ตักเอา
อร่อยมากอร่อยมากร้านนี้คืออร่อยทุกอย่างจริงๆเนี่ย5อย่างที่สั่งมาคืออร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยมา อิ่มแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวไปดูบ่อข้างหลังกันค่ะว่าอิ่มไหม ไป
อิ่มมาก
สังเกตพุงค่ะ สังเกตพุง
ไม่ปิดไว้ปิดไว้อาย
อิ่มค่ะ
อิ่มจังแต่ตังค์อยู่ครบ
น่ารักเรียบร้อย
อิ่มมากๆครับ
ออฟฟิศเราอ่ะเวลาเราไปไหนอ่ะเราก็อันนี้มาแค่ครึ่งเดียวเนาะยกเว้นพี่สาวอันนี้เรามากันแค่ครึ่งเดียวซึ่งโดยปกติอะค่ะเราจะต้องไปกันครบเลยก็คือ 8-9 คนเลยทั้งออฟฟิศก็คือเราจะขุนทุกคนนะคะให้อ้วนไปด้วยกันนะคะอ้วนไปเหมือนมวยนี่แหละแต่ก็ฝากร้านนะ88 คาเฟ่นะคะของเขาอร่อยจริงนะคะใครอยู่ลาดยาวหรือใครเดินทางมานครสวรรค์เนาะก็ห่างจากหนองเบนนะคะประมาณ20 โลป่ะเกม ห่างจากตลาดหนองเบนนะประมาณ 20 โลเองค่ะ ก็ถึงแล้ว ลองจับในแมปอะค่ะ ก็ขึ้นเนาะร้านเขาอร่อยน้ำปลาร้าเขาหอม รสชาติเขาก็แซ่บฝากด้วยเนาะไป